ช็อกวงการ สาวคอสเพลย์วัย 25 ถูกแฟนหนุ่มฆ่าหั่นศพโซเชียลยังอัปเดตทั้งที่ตายไปแล้ว การจากไปอย่างกระทันหันของ Ai Kirishima Ai Kirishima สาวนักคอสเพลย์ชาวจีนวัย 25 ปีได้สร้างความช็อกและความเศร้าโศกให้กับวงการคอสเพลย์ทั่วโลก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อแฟนหนุ่มของเธอได้ลงมือฆาตกรรมและแยกชิ้นส่วนร่างกายทิ้งกระจายบริเวณป่า ภูเขา ข่าวการเสียชีวิตของเธอถูกแพร่กระจายอย่างรวดเร็วผ่านสื่อสังคมออนไลน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบัญชีโซเชียลของ Ai Kirishima ยังคงได้รับการอัปเดตอยู่ตลอดเวลา แม้ว่าเธอจะจากไปแล้วก็ตาม แฟนหนุ่มลงมือฆ่าหั่นศพเหตุใด รายงานของ เซออกซีอองมอร์นิ่งนิวระบุว่าศพของคิริชิมะถูกชาวบ้านพบบนภูเขาในเมืองหูโจวมณฑลเจ้อเจียงเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เปิดเผยว่าทั้งเหยื่อและฆาตกรไม่ใช่คนในพื้นที่ ศพถูกสังหารจากที่อื่นก่อนนำมาทิ้ง หลังจากนั้นเพียง1วันผู้ก่อเหตุก็ถูกจับกุม เจ้าหน้าที่ระบุว่าผู้เสียชีวิตเป็นคนดังทางอินเทอร์เน็ตที่อาศัยอยู่ในเซี่ยงไฮ้ สาเหตุของการฆาตกรรมน่าจะเกิดจากการทะเลาะวิวาทกันระหว่างแฟนหนุ่มและคิริชิมะ มีรายงานว่าคิริชิมะได้ตบหน้าแฟนหนุ่มในที่สาธารณะ ซึ่งอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้แฟนหนุ่มเกิดความโกรธแค้นและลงมือสังหารเธอ บัญชีโซเชียลอัปเดตต่อเนื่องมุมมองของชาวเน็ต สิ่งที่น่าแปลกใจคือบัญชีโซเชียลของ Ai Kirishima ยังคงได้รับการอัปเดตอยู่ แต่รูปแบบการโพสต์ไม่เหมือนเดิมตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคม หลายคนเชื่อว่าแฟนหนุ่มของเธอได้ทำการอำพรางการหายตัวไปของเธอ โดยการโพสต์รูปหรือข้อความต่างๆเหมือนว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ เพื่อหลอกลวงแฟนคลับและครอบครัวของเธอ มุมมองของชาวเน็ตบางส่วนเชื่อว่าอาจจะมีบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของคิริชิมะ และอาจจะเป็นคนโพสต์รูปและข้อความผ่านบัญชีโซเชียลของเธอ เพื่อปกปิดความจริง หรืออาจจะเป็นการกระทำของแฟนหนุ่มที่ต้องการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อสาธารณชน เพื่อให้ตัวเองไม่ต้องถูกสงสัย เพื่อนของ Ai Kirishima ยืนยันข่าวร้าย เพื่อนของ Ai Kirishima ได้โพสต์อธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ผ่านบัญชี X98109661 ซึ่งเป็นบัญชีของ Ai Kirishima ระบุว่า Ai Kirishima ถูกแฟนหนุ่มของเธอสังหารในเดือนพฤษภาคมของปีนี้ ผู้กระทำผิดได้ถูกจับกุมแล้วและตำรวจจะดำเนินการตามกฎหมาย บัญชีนี้ได้รับการจัดการโดยเพื่อนของผู้เสียชีวิตตั้งแต่วันที่ 9 พฤษภาคม พร้อมยืนยันว่า Ai Kirishima ได้จากไปแล้ว ขอทุกคนโปรดเคารพผู้เสียชีวิตด้วย สรุป การจากไปของ Ai Kirishima ได้สร้างความเศร้าโศกให้กับแฟนคลับและครอบครัวของเธอ และยังคงเป็นปริศนาอยู่ว่าบัญชีโซเชียลของเธอได้รับการอัปเดตโดยใคร และทำไม อย่างไรก็ตาม สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเคารพต่อความสูญเสียของเธอ และให้กำลังใจกับครอบครัวและเพื่อนของเธอในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้